สวัสดีครับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดู ความแตกต่างนะครับ มาดูเรียนรู้ความแตกต่างของ มีดคมโบราณกับมีดคมสมัยใหม่นะครับ มีดคมโบราณที่ใช้จะมีอยู่สองลักษณะนะครับก็คือ ที่กล่าวไปในคลิปก่อนๆนะครับก็คือลักษณะของ convex เท่ากันทั้งสองด้านนะครับ convex เท่ากันทั้งสองด้านก็คือจะคล้ายๆอย่างนี้ครับ จะคล้ายๆอย่างนี้ หรือคล้ายๆอย่างนี้ครับแต่ สองด้านนี้เท่ากันนะครับสองด้านนี้เท่ากัน อ่า อย่างแรกก็คือ convex เท่ากันสองข้างนะครับก็คือค่อยๆ slope ลงมันกลีบบัวหรือถ้าคมบางก็จะคล้ายๆกลีบพู่กัน คล้ายๆกับพู่กันจีนนะครับ คล้ายๆกับปลายพู่กันจีน ถ้าคมหนาก็คล้ายๆกลีบบัวนะครับบัวก็จะมีบัว บัวหลวงมีบัวแดงนะครับก็ว่ากันไปนะครับก็ว่ากันไปครับก็คือถ้าสมมติคมหนาหน่อยก็คือลักษณะอย่างนี้ เท่ากันทั้งสองข้างนะครับ ถ้าคมบางก็ลักษณะอย่างนี้เท่ากันทั้งสองข้างนะครับ นี่คือคมโบราณนะครับ เท่ากันทั้งสองข้างอีกคมที่สองนะครับ คมที่สองก็คือ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ไม่เท่ากันเหมือนเหมือนเล่มนี้เลยนะครับเหมือนเล่มนี้คือลักษณะนี้ไม่เท่ากัน ถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นว่าข้างนี้นะครับกลีบบัวเหมือนกันนะครับกลีบบัวเหมือนกันแต่อาจจะเป็นลักษณะของกลีบบัวแดงนะครับ อีกฝั่งตรงข้ามกลีบบัวเหมือนกันแต่อาจจะเป็นลักษณะของกลีบบัวหลวงนะครับก็คือมีความต่างของความหนาความบางที่ไม่เท่ากันนะครับไอตัวคมหนาความบางที่ไม่เท่ากันของแก้มคมนี่แหละนะครับคือ ตัวตัวที่ใช้ที่เราเรียกว่าคมแบบแบ่งซ้ายขวานะครับ มันก็จะแบ่งไม่ไม่เท่ากันนะครับถ้าฟันด้านซ้าย ถ้าเราชี้มีดเป็นลักษณะนี้นะครับเหมือนที่เรียนไปในคลิปก่อนๆนะครับถ้าชี้มีดเป็นลักษณะนี้ข้างนี้จะค่อนข้างเรียบข้างนี้จะค่อนข้างโค้งนะครับก็คือสำหรับมีดด้านซ้าย ถ้าชี้นี่เป็นเหมือนกันถ้าฟันด้านขวาข้างนี้ค่อนข้างนูนข้างนี้ค่อนข้างเรียบนะครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ข้อดีของมันก็คือ เวลาฟันเนี่ยมันสามารถจิกได้ทุกองศานะครับในขณะที่เราใช้มือมือที่ถูกต้องกับคมมีดนะครับ ฟันขวาใช้ขวาฟันซ้ายใช้ซ้ายก็คือ มันจะจิกได้ทุกองศาครับก็คือจิกได้ทุกองศาเลยนะครับ จิกได้ทั้งหมดอ่าคมต่อไป ก็จะเป็นคมของ สมัยใหม่นะครับ ถ้าเรามองดูเผินๆนะครับ เราก็จะ ทราบรายละเอียดเลยว่ามันจะมีเป็นลักษณะของสองชั้นนะครับก็คือลักษณะของส่วนของแก้มคมนะครับ แก้มคมแล้วก็จะเป็นส่วนของ ที่แนวเส้นนะครับที่แนวเส้นนี่คือแนวคมจริงนะครับแนวคมจริงมันจะเป็นลักษณะจริงๆแล้วมีดเล่มนี้เป็น convex นะครับเป็น convex เสร็จแล้วก็มา เหลาคมให้มันเป็นคมฝรั่งนะครับมันทั้งสองข้างเลยนะครับ ทั้งสองข้างเลย ข้อดีของคมนี้ก็คือ ข้อดีของมันก็คือมีความแข็งแรงนะครับเพราะอะไรถึงมีความแข็งแรงเพราะว่าไอ้ตัวบ่าสองข้างนี่มันมีความเท่ากันนะครับมีความเท่ากันเสร็จแล้วลักษณะของการสับฟันเนี่ยพอฟันลงไปตรงๆเนี่ยครับ มันจะถ่ายเทแรงกระแทกของการฟันนะครับซึ่ง คนโบราณก็ใช้คมนี้เหมือนกันนะครับแต่จะเป็นลักษณะของ คอนแบกนะครับไม่ไม่ไม่ได้เป็นในลักษณะของคมแบบ แบบลักษณะเป็นสองชั้นอย่างนี้นะครับก็คือเป็นคอนแบกจะใช้สำหรับงานพวกสับกระดูกนะครับพวกสับกระดูกสับเนื้อนะครับ ข้อดีของมันก็คือ ถ้าเวลาคมลักษณะนี้เวลาสับลงเขียงเนี่ยมันจะไม่ติดเขียงนะครับมันเขียงมันจะไม่ดูดนะครับเพราะว่าพอสับลงแล้วมันจะเด้งขึ้นนะครับพอเด้งขึ้นมันก็ทำให้การสับของเราเนี่ยเร็วเพราะมีดไม่ติดเขียงใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมุติเราใช้มีดลักษณะอย่างนี้ไปสับเนี่ย มีดมันจะติดเขียงนะครับมันจะทำให้การสับเนี่ยช้าลงนะครับ ตัวเนี้ยมันจะทำให้การสับช้าลงเพราะว่าคมตัวนี้มันจะไม่เด้งนะครับเวลาเกาะแล้วมันจะเกาะเลยมันจะไม่เด้งนะครับแต่ไอ้ตัวเนี้ยเวลา โดนกระแทกกับหน้าเขียงปุ๊บเสร็จแล้วมันจะมีมันจะกระดอนนะครับ เราเวลาเราสับไปในระดับหนึ่งเนี่ยมันจะกระดอนขึ้นนะครับพอกระดอนขึ้นมันก็จะเป็นจังหวะของเรายกมีดขึ้นเพื่อที่จะสับครั้งต่อไปนะครับ ตัวนี้ จะแข็งแรงกว่านะครับแข็งแรงกว่าตัวนี้นะครับ แข็งแรงกว่าในที่นี้หมายถึงลักษณะของการฟันของแข็งเช่นที่นอกเหนือไปจากไม้เช่นกระดูกนะครับเช่นกระดูกเพราะว่าในงาน ในงานใช้ทั่วไปเนี่ยมันจะมีบางงานที่เราต้องใช้สับกระดูกนะครับ ตัวนี้นะครับ คุณสมบัติของมันก็คือ การตัดเฉือนของมันมันจะตัดเฉือนลงตรงๆก็คือ ตั้งฉากกับไม้นะครับก็คือตั้งฉากกับไม้สมมุติว่าเกณฑ์ไม้อย่างเงี้ยตั้งฉากลงกับไม้อย่างนี้นะครับแต่แล้วมันทำให้การตัดเฉือนให้สมบูรณ์นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติเป็นลักษณะของการเอียง การเอียงนะครับก็ต้องฟันลักษณะอย่างนี้นะครับ เอียงฟันลักษณะนี้ก็ยังเป็นลักษณะของการฟันในในลงหา center ในในส่วนของยอดคมเหมือนเดิมนะครับเป็นการฟันในลักษณะอย่างนี้นะครับ ที่เราจะเห็นเวลาต่างชาติใช้งานนะครับเวลาต่างชาติใช้งาน เขาจะฟันแบบตัว วี นะครับก็คือปาก ปากเท่ากันทั้งสองอันก็คือคมนี้นะครับเพราะว่าถ้าฟันในลักษณะอย่างนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ มันจะทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับก็คือสำหรับการตัด ข้อข้อดีข้อแรกก็คือได้ความแข็งแรงนะครับเมื่อได้ความแข็งแรงปุ๊บ เมื่อเวลาเราไปตัดไม้ในลักษณะตัดเก้าสิบองศากับเกณฑ์ไม้นะครับ มันจะทำให้ คมมีดเนี่ย ทำงานเบานะครับ คมมีดทำงานเบาเพราะอะไรเพราะว่ามันจะมีบ่าตรงนี้ที่คอยซับแรงคอยซับแรงกระแทกนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับคมพวกนี้นะครับคมพวกนี้ ถ้าเป็นเปรียบเทียบลักษณะของการยืนรับของตัวนี้เรายืนตัวตรงพร้อมที่จะรับของขึ้นบ่านะครับแต่ตัวนี้เราเป็นลักษณะของการยืนงอเข่า นะครับยืนงอเข่าเพื่อที่รับของขึ้นบ่าเพราะฉะนั้น ตัวนี้จึงมีความแข็งแรงและมั่นคงกว่าตัวนี้นะครับ นี่คือข้อข้อข้อดีข้อด้อยของมันนะครับ ข้อต่อไปนะครับถ้าสมมติเป็นงานถาก นะครับถ้าสมมติเป็นงานถากหรืองานตัด ตัดต้นไม้ที่เป็นเอียงๆ ตัวนี้จะด้อยลงแหละครับ ตัวนี้จะด้อยลงเพราะว่า พอเอียงปุ๊บเนี่ย เราต้องไม่ลืมว่ามันเรามีแก้มตรงนี้แก้มที่เป็นสันตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมีดมีดพวกนี้ ถ้าเวลาเราตัดในลักษณะเอียงเนี่ยมันจึงไม่ค่อยเกาะนะครับมันจึงไม่ค่อยเกาะถึงระดับที่ถ้าเอียงมากๆก็คือไม่เกาะเลยนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับคมนี้นะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับกับคมนี้ และและในขณะที่เราฟันนะครับและขณะที่เราฟัน ตัวนี้จะสามารถฟันได้เอียงนะครับในขณะที่ <coughs> ตัวนี้ จะฟันในลักษณะของการเอียงมากไม่ได้นะครับและทีนี้ เวลาฟันเนี่ย เราก็จะเห็นอารมณ์และภาพที่ต่างกันนะครับเดี๋ยวในช่วงท้ายๆคลิปนะครับ ผมจะ ทดสอบฟันให้ดูนะครับทดสอบฟันระหว่างมีดสองเล่มนี้ให้ดูว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ทุกอย่างมีข้อดีทุกอย่างมีข้อด้อยครับ แต่ว่าถ้าเราเลือกใช้ ให้ถูกงานนะครับ งานของเรามันก็ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวในช่วงหลังเราก็จะไป ทดสอบฟันนะครับแต่ผมขออนุญาต เพิ่มมีดมาอีกเล่มหนึ่งนะครับเพราะว่า มีดเล่มนี้มันเป็นมีดสำหรับคนที่ถนัดขวานะครับ ไม่ใช่คนถนัดซ้ายผมเนี่ยใช้มีดด้านซ้ายเพราะว่าผมจะต้องเอามีดที่ผมถนัดแล้วก็มาฟันด้านที่ผมถนัดเราถึงจะเห็นประสิทธิภาพมีด เพราะว่าผมจะต้องเอามีด ที่มา ทดสอบเนี่ยต้องเป็นมีดที่ผมถนัดนะครับเพราะว่าผมผมฟันมีดด้านซ้ายนะครับแต่ทีนี้เวลาฟันมีดเนี่ยเราก็จะเห็นภาพที่ชัดเจน ถึง การทำงานของมีดนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าผมเอาข้างที่ไม่ถนัดมาฟันเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่ถ้าสมมติว่าผมเอาข้างที่ถนัดมาฟันนะครับไอ้ตัว ตัวมีดที่แบ่งซ้ายขวาผมจะต้องเอามีดที่ถนัดซ้ายมาฟันนะครับ แต่ไอ้ตัวนี้มันไม่มีปัญหาเพราะว่ามันเท่ากันทั้งสองข้างนะครับมันก็สามารถฟันด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาก็ได้นะครับ ในช่วงท้ายคลิปเราก็จะมาฟันแล้วผมก็จะมาให้ดูชัดๆว่า มันจะต่างกันยังไงนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ สิ่งที่ผมจะนำเสนอก็คือ ถ้าสมมุติเราฟันด้วยมีดคมลักษณะนี้ครับ เวลามีดที่เข้าไปในไม้เราจะเห็นลักษณะของการ เลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับเลี้ยวไปเลี้ยวมานี่คือ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องสังเกตนะครับ มันจะเลี้ยวไปเลี้ยวมาทั้งทั้งที่ฟันฟันท่าเดียวกันนะครับแต่ในขณะที่มีดที่ถนัดซ้ายขวาเนี่ยเวลาฟันลงเนี่ยมันจะลงไปตรงๆนะครับเดี๋ยวเราก็มาคอยดูว่า มันจะเป็นจริงเหมือนที่ผมกล่าวไหมนะครับ และและในขณะที่เราฟันนะครับและขณะที่เราฟัน ตัวนี้จะสามารถฟันได้เอียงนะครับในขณะที่ <coughs> ตัวนี้ จะฟันในลักษณะของการเอียงมากไม่ได้นะครับและทีนี้ เวลาฟันเนี่ย เราก็จะเห็นอารมณ์และภาพที่ต่างกันนะครับเดี๋ยวในช่วงท้ายๆคลิปนะครับ ผมจะ ทดสอบฟันให้ดูนะครับทดสอบฟันระหว่างมีดสองเล่มนี้ให้ดูว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ทุกอย่างมีข้อดีทุกอย่างมีข้อด้อยครับ แต่ว่าถ้าเราเลือกใช้ ให้ถูกงานนะครับ งานของเรามันก็ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวในช่วงหลังเราก็จะไป ทดสอบฟันนะครับแต่ผมขออนุญาต เพิ่มมาอีกเล่มหนึ่งก็คือ เล่มที่ใช้สำหรับมือขวานะครับเพราะว่า อ๋อโทษทีครับ แต่ผมขออนุญาต เพิ่มมีดมาอีกเล่มหนึ่งนะครับเพราะว่า มีดเล่มนี้มันเป็นมีดสำหรับคนที่ถนัดขวานะครับ ไม่ใช่คนถนัดซ้ายผมเนี่ยใช้มีดด้านซ้ายเพราะว่าผมจะต้องเอามีดที่ผมถนัดแล้วก็มาฟันด้านที่ผมถนัดเราถึงจะเห็นประสิทธิภาพมีดเรา เพราะว่าผมจะต้องเอามีด ที่มา ทดสอบเนี่ยต้องเป็นมีดที่ผมถนัดนะครับเพราะว่าผมผมฟันมีดด้านซ้ายนะครับและทีนี้เวลาฟันมีดเนี่ยเราก็จะเห็นภาพที่ชัดเจน ถึง การทำงานของมีดนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าผมเอาข้างที่ไม่ถนัดมาฟันเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่ถ้าสมมติว่าผมเอาข้างที่ถนัดมาฟันนะครับไอ้ตัว ตัวมีดที่แบ่งซ้ายขวาผมจะต้องเอามีดที่ถนัดซ้ายมาฟันนะครับ แต่ไอ้ตัวนี้มันไม่มีปัญหาเพราะว่ามันเท่ากันทั้งสองข้างนะครับมันก็สามารถฟันด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาก็ได้นะครับ ในช่วงท้ายคลิปเราก็จะมาฟันแล้วผมก็จะมาให้ดูชัดๆว่า มันจะต่างกันยังไงนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ สิ่งที่ผมจะนำเสนอก็คือ ถ้าสมมุติเราฟันด้วยมีดคมลักษณะนี้ครับ เวลามีดที่เข้าไปในไม้เราจะเห็นลักษณะของการ เลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับเลี้ยวไปเลี้ยวมานี่คือ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องสังเกตนะครับ มันจะเลี้ยวไปเลี้ยวมาทั้งทั้งที่ฟันฟันท่าเดียวกันนะครับแต่ในขณะที่มีดที่ถนัดซ้ายขวาเนี่ยเวลาฟันลงเนี่ยมันจะลงไปตรงๆนะครับเดี๋ยวเราก็มาคอยดูว่า มันจะเป็นจริงเหมือนที่ผมกล่าวไหมนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดนะครับสำหรับมีดสองคมนี้ก็คือ เมื่อเราฟันหนักๆนะครับไม้แข็งๆนะครับเราจะเห็นได้ชัดว่า มีดเนี่ยมันจะไม่นิ่งนะครับ มีดมันจะไม่นิ่งยิ่งหน้าคมสัมผัสกับ ไม้เยอะเท่าไหร่ มีดก็จะยิ่ง ดิ้นแรงขึ้นนะครับถ้าสมมุติว่าเราฟัน ไม้เล็กๆนะครับมันจะไม่ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เราจะสังเกตไม่ค่อยออกนะครับไม้เล็กๆเนื้ออ่อนๆนะครับ เราจะสังเกตไม่ค่อยออก ยิ่งถ้าสมมุติว่าเราฟันในลักษณะของแนวตั้งแล้วก็แนว ลักษณะเนี้ยเราจะสังเกตไม่ออกเลยนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มฟันไม้ลักษณะอย่างเงี้ยครับ เราจะสังเกตว่า มีดนะครับ คมมีดมันจะทำงานด้วยตัวของมันเองก็คือ มันจะไปในทิศทางที่ center ของมีดอยู่นะครับ มันจะไปในทิศทางของ center ของมีดอยู่นะครับ นะครับถ้าสมมุติว่า พอเราเริ่ม พอเราเริ่มฟันลักษณะ เกือบเกือบจะตั้งฉากกับ เกณฑ์ไม้นะครับ ถ้าเราฟันลักษณะเนี้ยเราจะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นความชัดเจนนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราฟันเอียงนะครับเมื่อไหร่ที่เราฟันเอียง เห็นไหมครับ พอฟันเอียงปุ๊บเราจะเริ่มเห็นนะครับ พอฟันเอียงปุ๊บเราจะเริ่มมองเห็นว่าการทำงานของคมมีดมันไปในทิศทางไหนนะครับ ยิ่งถ้าเป็นไม้ที่มีความแข็งมากๆและขนาดใหญ่นะครับ และเราฟันแรงนะครับ เราก็จะเห็นความ แตกต่างนะครับ นะครับเราก็จะเห็นความแตกต่าง ทั้งทั้งที่ฟันลงองศาเดิมนะครับ จับมีดท่าเดิมนะครับแต่มีดมันก็จะไปของมันเอง จะ ลงไปให้สุด เห็นไหมครับว่า มันจะไม่ถลาออกนะครับ ถึงแม้เราอัดหนักมันก็จะไม่ถลาออกนะครับพอมาดูตัวนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ สมมติว่าผมจะฟันเข้าไปรอยเดิมมีดเล่มเมื่อกี้นี่ครับ เห็นไหมครับเริ่มแล้วครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น จึงสรุปว่าไอ้สองคมเนี่ยนะครับ คมแยกซ้ายขวาระหว่างคม ที่เป็นลักษณะของการแบ่งครึ่งเนี่ยหรือคมแบบสมัยใหม่เนี่ย จะเหมาะสำหรับงานตัดตรงนะครับงานตัดตรงงานสับฟืนนะครับ งานตัดตรงงานสับฟืน แต่ไม่เหมาะสำหรับงานตัดเฉียงนะครับไม่เหมาะสำหรับงานถากนะครับ ไม่เหมาะสำหรับงานถาก เพราะอะไรถึงไม่เหมาะสำหรับงานถากเพราะมัน ถากในลักษณะของการ ถากแบบเนียบๆครับ ถากให้เนียบกับ ไม้ไม่ได้นะครับเพราะเก็บรายละเอียดไม่ได้ แต่ถากหยาบได้ครับแต่แต่ถากรายละเอียดไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะมันไม่จิกครับถ้าทำให้มันจิกเราต้อง พลิกมีดขึ้นมาในลักษณะประมาณนี้นะครับ พอมีดจิกปุ๊บ มันก็จะเกิดการกระโดดนะครับ จังหวะนี้ครับพอ พอมีดจิกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการกระโดด ซึ่งมัน ทำได้ยากกว่านะครับมันทำได้ยากกว่าแบบคมแบ่งซ้ายขวานะครับแต่ข้อดีของมันดีที่สุดก็คืออึดทนนะครับคือคมนี้นะครับอึดทนแน่ๆนะครับ อึดทนแน่ๆนะครับ แต่ตรงนั้นนี่จะบอบบางกว่าตัวนี้นะครับ สาเหตุที่มันบอบบางอีกอย่างหนึ่งก็คือ เนื่องจาก ไอ้ตัวคมเนี้ย มันแก้มเท่ากันทั้งสองข้างใช่ไหมครับ แต่พอคมเนี้ย แก้มข้างหนึ่งมันหายไปมันบางลง พอมันบางลงปุ๊บแน่นอนว่ามันมีความบางกว่าตัวนี้นะครับมันก็เลยทำให้ตัวนี้บอบบางกว่าแค่นั้นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ว่าเราจะใช้งานลักษณะอะไรเลือกคมมีดประเภทไหนนะครับ แล้วแต่ท่าน ใช้งานและท่านชื่นชอบนะครับ เพียงแต่ว่าผมจะมานำเสนอว่าความแตกต่างระหว่างสองคมนี้มันเป็นอย่างนี้แค่นั้นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ